135ในตำนาน กำลังจะ กลับมาแล้วนะครับ อันนี้คือก่อนทำ เพราะว่าเสียงก้านดังมาก แล้วจอดทิ้งไว้นาน ต้องมา modify แล้วก็ซ่อมบำรุงใหม่เยอะเลย อันนี้อัปเดต หรือวันแรกครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆ ว่ามีทำตรงไหนบ้าง หลักๆเลยก็คือ เช็คชุดก้านดังของเครื่อง แต๊ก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 เดี๋ยวแนบเสียงให้ดู เราก็จะทำสีล้อใหม่เป็นสีเดิมสีทองที่ชอบ ล้อหลังเปลี่ยนยางหน้ายางหลังใหม่ เปลี่ยนคอท่อใหม่ แล้วก็ทำสีเก็บรายละเอียดใหม่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ 135 ในตำนานปี 2012 ไกลสุดเชียงราย